รถแห่ มีนางรำมีอะไรก็ หลัง เดี๋ยวนี้พานมานี่เดี๋ยวเฉพาะผ้า
ปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควาวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ยันตุเทวาชราธลวิสเมยัคขคัตถพนาคา ติฆา
สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหวาจะ อัมหากังทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
มาลูกศิษย์ก่อนนะลูกศิษย์ก่อนนะมาหันหน้าไปมองทางกล้องกัน สาธุสาธุ สาธุ คุณนิชใจปิยนันท์คุณศักดินันทรคุณปณิสลาปิยนันท์ คุณปิยวัฒน์
ปัจจัยกันนะครับเจ้าภาพกำลังโมโหเพราะว่าพระครูประหลัดสัมพันธ์ท่านรับรองแล้วเพราะว่าโฉนดไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาที่วัดช่องลมกันหลวงพ่อ เอาละครับพวกเราเนาะมีพระพุทธเจ้าอนุญาตนะครับพวกเราไม่ได้ขอนะถ้าบุญอย่างอื่นต้องขอ